ไปดู กิจกรรมดีๆที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย คือต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยน้องๆนักเรียนเนี่ยโดยเฉพาะมัธยมหนึ่งถึงมัธยมหกเนี่ย จะเป็นโรค ไม่ติดต่อคือ เอ็น ซี ดี เบาหวานความดันเยอะ
เดี๋ยวนี้เด็กประถมก็เป็นนะคะ
เป็นแล้วก็สส่วนมากรูปร่างจะอ้วนท้วนสมบูรณ์
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ค่อยแข็งแรงนะเออ
อื ม
ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเขาร่วมกับโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย ไปจัดอบรม เพื่อจะขับเคลื่อนโครงการ โรงเรียนรักสุขภาพห่างไกล เอ็น ซี ดี
ค่ะ
โอ้น้องๆเขาให้ความสนใจแล้วเขาก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะ ก็มีทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายเทวัญ
อืม
ลิปตพัลลภมาเป็นประธานในการเปิดอบรม
ค่ะ
ครับอันนี้คัดแกนนำมาก่อน
อ๋อ
เออ
ซึ่งก็ได้ไปจัดกันที่หอประชุม เก้าสิบ ปี โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนะคะ
ครับ
ทางด้านของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาได้ร่วมกับโรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย อบรมเด็กๆในโครงการโรงเรียนรักสุขภาพ หัวข้อคนไทยห่างไกลโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง
อืม
โดยมีนายเทวัญลิปตพัลลภรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน พร้อมกับนายสมศักดิ์กาญจนวัฒนาผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ นายแพทย์สุผลตติยะนันทพร นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
อืม
นายนิสิตส่งสุข ผอ.โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย และคุณครูอาจารย์น้องๆนักเรียนในโรงเรียนเข้าร่วมอบรมค่ะ
ครับ คืออย่างที่ผมเรียนเมื่อกี้ท่านผู้ชมครับ มันสืบเนื่องมาจากสถานการณ์โรคไม่ติดต่อเรื้อรังก็คือ เอ็น ซี ดี เนี่ยโดยเฉพาะเบาหวานความดันไขมันเนี่ย พบบ่อย ก็จะลามไปสู่เรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดโรคมะเร็งโรคเบาหวานและก็โรคทางเดินหายใจเรื้อรัง เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีการเสียชีวิตอันดับต้นๆของไทยเลยนะ เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีผู้ป่วยมากกว่า สิบสี่ ล้านคน
ค่ะ
น้องน้ำหนึ่งใน สิบสี่ ล้านไหม
ไม่ค่ะ <laughs> ไม่อยากเป็นค่ะ
ผมก็ไม่นะยังนะ แล้วก็มีอัตราเสียชีวิตสูงถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
สำนักงานสาธารณสุขท่านผู้ชมครับ ก็จึงได้ประชุมร่วมกัน กับคณะครูอาจารย์โรงเรียนราชสีมาก็จัดโครงการดังกล่าวขึ้น ในหัวข้อโครงการโรงเรียนรักสุขภาพ คนไทยห่างไกล โรค ไม่ติดต่อ เอ็น ซี ดี เออเนี่ยน้องๆเขาแต่ละคนหุ่นไม่ธรรมดานะ สะอดสะองไหม
ค่ะ
<laughs> อันนี้คือคุณหมอสุวผลตันตินันทพรนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดไปบรรยายเองเลย
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเด็กๆตั้งแต่เด็กประถมเลยค่ะ เขาจะมีรูปร่างที่
อืมอืม
สมบูรณ์เยอะขึ้นกว่าเด็กสมัยก่อนเนื่องจากเดี๋ยวนี้เด็กพอเขากินเสร็จปุ๊บ
อ๋อ อ๋อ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  ครับ
เขาก็ติดหน้าจอมือถือ
อ๋อ
เล่นเกม
อ๋ออ๋ออ๋อ
นอนดูทีวีบ้าง
คือกินแล้วไม่ออกกำลังกาย กินแล้วนอน
กิจวัตรประจำวันไม่ได้เหมือนกับเด็กในสมัยก่อนที่พอกินข้าวเสร็จเขาจะออกไปเล่นกันนอกบ้านใช่ไหมคะ
อ๋ออ๋อ วิ่งเล่นเนาะวิ่งเล่นเนาะ
แต่เด็กสมัยนี้คืออยู่แต่ในบ้านแล้วก็เล่นมือถือเล่นคอมพิวเตอร์ดูทีวีอยู่อย่างเงี้ยตลอดทั้งวัน
อ๋อ อ๋อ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 
ทำให้น้องๆมีปัญหาในเรื่องของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังเหล่านี้เพิ่มขึ้นมา เป็นเบาหวานเป็นความดันกันตั้งแต่เด็กเยอะมากๆเลย ซึ่งมันทำให้วิถีชีวิตของน้องๆเนี่ยเปลี่ยนไปเลยนะคะ
อ๋อ แล้วสำนักงานสาธารณสุขก็ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำกิจกรรมไปจัดเป็นนิทรรศการ แล้วก็มีพี่ๆที่มีประสบการณ์แต่ละด้านเนี่ยคอยมาบรรยาย
ค่ะ
ให้น้องๆฟัง คือน้องๆก็สนใจด้วยกระบวนการที่เขาไม่อยากเป็นน่ะ
อืม
คือมันต้องเชิงรุกถึงโรงเรียนอย่างนี้นะ
ค่ะใช่ค่ะ
บางสิ่งบางอย่างมันจะได้ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆ
อืม
ครับ ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี